ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่ง คุ้มครองทุกกรณีจริงหรือ เชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะว่าประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองทุกกรณี แต่ถึงอย่างนั้นยังมีบางคนที่สงสัยค่ะว่าทุกกรณีที่ว่ามีกรณีไหนบ้างที่ได้รับความคุ้มครอง ครั้งนี้ SILKSPAN เราจะมาคลายข้อสงสัยให้เองค่ะ ว่าประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองทุกกรณีจริงไหม และให้ความคุ้มครองกรณีไหนบ้าง หนึ่ง คุ้มครองอุบัติเหตุแบบรถชนรถและอุบัติเหตุแบบไม่มีคู่กรณี สิ่งหนึ่งที่ประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งเหนือกว่าประกันชั้นอื่นๆ คือ ประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองในกรณีอุบัติเหตุรถชนรถและอุบัติเหตุแบบไม่มีคู่กรณี เช่นการชนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รั้วบ้าน กำแพง ต้นไม้ล้มทับ ไปจนถึงการถูกชนแล้วหนีแล้วไม่สามารถระบุคู่กรณีได้ ทั้งหมดเหล่านี้จะได้รับการคุ้มครอง ในขณะที่ถ้าเทียบกันแล้วกับประกันชั้นอื่นๆ จะคุ้มครองเฉพาะกรณีรถชนรถเท่านั้นค่ะ สอง คุ้มครองทั้งรถเราและคู่กรณีแม้เป็นฝ่ายผิด ทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุรถชน แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีทั้งฝ่ายถูกและฝ่ายผิด หรือบางครั้งอาจเป็นการประมาทร่วม แต่ถึงคุณจะเป็นฝ่ายผิดก็อุ่นใจได้ค่ะ เพราะประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองทั้งคุณและคู่กรณีค่ะ สาม คุ้มครองทั้งกรณีไฟไหม้ สูญหายและน้ำท่วม นอกจากอุบัติเหตุแล้ว คนมีรถก็ยังห่วงในเรื่องอื่นๆอีก เช่น กลัวรถหายหรือไฟไหม้ ไหนจะน้ำท่วมอีก แต่ถ้าคุณทำประกันชั้นหนึ่งไว้ ก็หมดห่วงกับเรื่องพวกนี้ได้เลยค่ะ เพราะประกันชั้นหนึ่งจะให้ความคุ้มครองกับคุณในกรณีที่ว่ามาทั้งหมดค่ะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองทุกกรณีจริงๆ ใครมีไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ประกันรถชั้นหนึ่งยังมีให้เลือกระหว่างซ่อมห้างและซ่อมอู่ ทั้งสองแบบแตกต่างกันอย่างไร แบบไหนที่เหมาะกับคุณ คลิปหน้า SILKSPAN จะมาช่วยคุณหาคำตอบเองค่ะ หรือถ้าคุณมีข้อสงสัยอื่นๆเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ ก็สามารถทิ้งข้อสงสัยของคุณไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย แล้ว SILKSPAN จะเป็นคนหาคำตอบให้คุณเองค่ะ รวมถึงถ้าคุณกำลังมองหาประกันรถยนต์ สามารถเปรียบเทียบเบี้ยและความคุ้มครองง่ายๆ จากมากกว่า ยี่สิบ บริษัทประกันภัยชั้นนำที่เรารวบรวมไว้ที่เดียวที่ SILKSPAN ดอท คอม ค่ะ
พิเศษสำหรับผู้ที่รับชมคลิปนี้นะคะ ได้รับทันทีสิทธิ์ส่วนลดต่อประกันภัยรถยนต์ล่วงหน้าสูงสุดถึง ห้าร้อย บาท พร้อมรับฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ทันทีไม่ต้องรอให้ถึงวันคุ้มครองนะคะ ขั้นตอนรับสิทธิ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงคอมเมนต์แจ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วเราจะส่งลิงก์ลงทะเบียนให้กับทุกคน โดยเร็วที่สุดค่ะ อย่าลืมมาแจ้งรับสิทธิ์กันนะคะ